ดูหน้าบอดานดูหน้าบอดาน เออใช่ว่าการใช่ที่กูรัก รักกันได้กันแล้ว แล้วก็เมื่อคนขี้เก่งที่ว่าปราน
เล็บโนราพลัดเล็บนึงนั่นน่ะ
ครับครับ
ข้าวก็ไม่ได้กินฟรี
เอา ลูกแกตั้งเร็วอ่ะหนูราอันข้าวต้องหุ้งไหมบอกว่าไม่ต้องหุ้งไหมพวกนี้กินเซเว่นกันมาลอดตางแล้วกูว่าพื้นลาวเรา
นึกว่ามาที่ได้โอ้ เรือปลาที่โอ๊กเร็ว
นู่แม่ว่าพื้นนู่
เห็นว่าแวะกินเซเว่นมาแล้วไม่ต้องหุงเพื่อ
เซเว่นกินได้
มาโรมาเด็กมาแวะ
โม่นี่กินไปเซเว่นกันเร็วก้า นี่ค่อยเรา
นู่มาแล้วครับรักทิศบารมีปอตานโกนดา
ให้ได้กินข้าวหรือเปล่าท่าน
ไอ้ นู่แล้วก็ตีกล้องรับอยู่เร็วนู่
นั่นข้าวปลา
โอ้ข้าวปลานี่เจ้าปาบนี่คุณแม่จิราพรนี่
เอ็นว่าทุกแต่เบอร์นะ อย่าทำไรเลยเลยทุกแต่เบอร์อันเลย กูกับฟิตอยู่อันเลยไม่ต้องเลย
นะ นู่ปลานู่เจ้าปาปฏิ27นู่
รับไก่เลี่ยมนู่
อ้าว มึงโรปรือเรา
เล่นบอกหนังอุ้มมั่มอยู่
ว่า
ว่าไก่เลี่ยมเอาเพลงเอาลูกเมื่อหลาวนะ กูเปลี่ยนเหมือนเลย
ใช่เหรอ
เป็นไก่จงแต่ปี ต้องหาไก่เลี่ยมเลยทีนี้ โตกี่บาทอะแม่ ท่านบอกเพื่อแม่เต้ากูบนโนราเมื่อนี้
ใช่เหรอ
โต10 บาทไปรับโนราเลย
เรามาเลย
อย่าโอปากแต่สาวนี้ไก่ตายกันอยู่เร็ว
รู้เราบอกพี่น้องมั่งตามมาแล้วเล่นกับพี่น้องมั่ง
ติดโควิดที่กันไม่เละมั่งล่ะ
เล่หรือไม่เล่
ก็ไม่มีข้าวก็ไม่ได้กิน
ควายนู่นติดแต่ส่วนควายนี่ก็ติด
ควายได้ในตันยังส่วนป้าส่วนหน้าส่วนร้ายตัน นี่ยังไงเลยยังไงเพลิดเลย
ก็กินเลยว่าปรางก็มาต้มได้
โอ้ต้มปลื้อหลกเอ็นไม้ อันราชาเรียนสุดเตาไม้ที่ม่วงม่วง อันอยู่โรงจำนำมาใจโอ๊กมาที่อยู่
อย่าบอกก็แต่เดี๋ยววันที่27กูไม่มีเป็ดเลยพี่รัตนาเล่
27มาเลยนะ ป้าซาบูนมากันที
นี่เดี๋ยวต้องไปเวกลูกปอดเนี่ยเร็วนู้
ใครอ่ะ
แม่บูนนั่นแหละ
เนี่ยเร็ว
ไปเวทำบุญตา
เดี๋ยวต้องเวกเดี๋ยวต้องเวก
ซาบูนเรานี่
เออ มือทับบอกกันโอ้นู้มือทับไปได้เร็ว
หนู
โอ้โห
เดี๋ยว
นี่ก็ทำอะไรได้ไปเช็คเจอได้ในตัวรับ
โอ้โทษแม่ก็เรียนหนังสือกันวันนี้ก็เรียนออนไลน์กัน
นี่
นักศึกษาแล้วก็เรียนออนไลน์ไปนี่ไม่เข้ากันมั้งเลย
เอา ไม่เคย
เอามาละกู ไอ้นั่นไม่ใช่เรียนนั้นอันเล่นฝ่ายนั้น เดี๋ยวนี้เด็กลำบากงดเบอ โรงเรียนออนไลน์นี่ติดก็มาแล้วคนหนึ่ง รู้ไหมว่าใครติดมา
ใครติดมาเลย
นี่รบซ่องนี่คนยิ่งฟ้ามากูดูเลย
ลุงรู้เพื่อคนยิ่งฟ้ามา
เห็นข้าวประกาศทุกวัน
ว่า
อียิปต์ฟ้ามา คนชื่อยิปต์มาแล้วแน่นอน
ประเทศอียิปต์ไม่ใช่คนยิ่งเจออียิปต์
เอาวันเด้อกูนึกว่าถ้าคนใจไอ้ยิปต์เลย ไอ้นี่อียิปต์มันต้องยิ่งแน่นี่
ใหญ่
นึกว่ารู้
มาแต่ประเทศอียิปต์
อ๋อนั่นเด้อ อันตะชื่ออิหร่านกันเศร้ารานนั่นเลยเดียว นี่ที่เท่ายิปต์เนี่ย นี่เคยหรอ
แล้วไม่รู้จักเรา
เคยหรอ
ฮะ
เป็นนี่มือกลุยกับหนังตาลุ่นลุ่นลุ่น อันบอกว่าด้วยอาจารย์ที่ไม่ติดจงกวิทมันจะมีไก่เชื้อนะยัดแม่มเนี่ยลูกกูอยู่บนก้นพี่ แม่เอ้ยอ้วนหน้าป้อมลูกเบอร์ลูกกูพี่ก็เบอร์ รถนูย่างที่ถูเลยมานั่น กระบาลก้นไม่พอเขาเร็ว เด็กเข้าไปเลยนะ ลูกข้าว กูจุดดินใส่เลยนะ เหยียดแม่พี่ไม่ลมบัมลงไป
แล้วข้าวก็มากินเลยไปยัดดินใส่แต่ตะพือ
ดูดเลย
อ๋อดูด
กลัวดุดตะกุยครมบัดเด้
อ๋อ
ที่เล็กไม่ตั้นเหยียดแม่ดินลงในมด ไม่ปักกิน นี่ใครเรา
นี่แกเรียตานมาเพราะเนื้อร้อนใจเหลือเกินเนี่ยปลาย
ฮะ
อย่าไปเยียบกลงข้าวเหลาแต่ยับมาข้างบนนี่ ไม่แกบ้างเป็นเล่ที่พิจารณา
หม้อบอกว่าเป็นเอสไม่เชื่ออยู่ที่กู
ฮะ
หม้อว่าเป็นเอส
นี่ โอ้เลยพูดได้เป็นเอสอะเนาะ
โอ้เป็นเอสจะเป็นไอ้ตรงอุบาทโกเดี๋ยวจะได้เป็น
จริงไงจริงจริง
เราไปอุบาทไม่ได้เป็น
ใจตัวตรง
ใช่ไหม ตรง ไม่รู้ใครตายก่อนกูแล้ว
เนี่ยคือตอนที่ข้าพเจ้าไปรบตับจับซึกอยู่ทางเมืองเหนือเมืองเชียงใหม่เชียงรายนู่น ก้อนตีไปนี่เดือดเนื้อร้อนใจเหลือเกินนะปลาย
ฟันพลือ
ก้อนไปนี่เราได้โปรโปติสถานวันหนึ่งตนเป็นโปเต็นตัวก็เรา
โผล่เลย
โปทองนี่
โผล่ทอง ตึกฟันพลือต่อ
ตึงโปรไว้ว่าถ้าว่าเราตายในซึกหรือว่าตายในหน้าเตะก็ให้โปมันตายไปกับเรา
นั่น
แต่วันนี้เราชนะศึกกลับมาเรียบร้อย แต่พอกลับมาถึงบ้านถึงเมืองโพก็เรามันได้แห้งเหี่ยวตายไปเลยดู
แม่ตั้งไม่โรเรื่องนี่ นั่นแหละอยากไปหมาเขาเลยกับเพื่อนนั่น
เฉยแล้ว
เขาจะแฉงว่าตายหนูยังไม่โรเรื่องอย่างรักเขา
เออ
โรบ้างไหมเหล่านี้เพื่อนมันเล่นกันแล้วนั่น
โอ้
ไอ้ช้างรู้จักไหม
เออ
แค่อยู่กลัวนั่นกลัวนั่น
ไม่ใจจางงั้นคนหลักหุ้นไง
ช้าง
ดูไอ้น้องโยงมันไล่รถอยู่ดู
วายุแค่กรูช้างกรูตื้น
เออโอ้ เออแกกันดิษใช่ไหม
นั่นแหละ
เออ
คุณพินนี่
เอออะ มึงอย่าเวียนไปอะมัน
เขาบอกอยู่นู่นว่าตันตายนู่น
โอ
รถค้วาม
โอ้เขาลือว่าเราตายแล้ว
มันว่าไปรบทับจับศึกตายกันนี้ไอ้ช้างมันเอาน้ำกรดมารดต้นไม้เอากี้เท้ามารดต้นไม้
โอ้ โอ้
ตายชาติ
ต้นผู้ตายเลย
กันนี้มันเอาเวียต้นไปแล้ว
โอ้นี่เอาเมียเราไปได้แล้ว
ว้า
ไม่
เหนื่อยตายแล้วแก้ก็ตาย อีกินไอติมทำกันแล้วกูอีกินไอติมก็กล้าตัง เปไม่บาทเดียวนี่
แล้วแต่เดี๋ยวไปกินก่อนหนาควัน
เออ
แล้วไม่ตังเรากินปลื้อนี่
หนาควันไหนกินอะไรหนาควันน่ะ
กันนี้กินได้ไหม บอกพ่อ
อ่ะ ไอ้ไร
เรียกเล่แล้วเพื่อใครเสือให้
ก็ใกล้ต้มตำไม่ใช่ใกล้ไอติม
ส้มตำเหมือน
เออ
ส้มตำกับกินเนาะ พี่ทำใจได้
เอ๊ะอย่าจ้ากันวะนุ่ยไปเอามาที่มอกบานจ้าวัดที่มาเราตามนางวันโต้งไป
ไป
เออไป
ในมาที่มก
ป้าข้าวอยู่ในหลังที่ดำดนี่บนรถนี่
นี่ว่ารถ
นู่นเหรอไอ้โบดเอามาแล้วเลยลังโอ้ดูลัง มาแต่นี่มากลุ่มป้านี่ ลังกลุ่มนู่นเลย
รถอื่นนี่
เอาโบดมาเร็ว เอากลุ่ม นู่นมาไปเอามาตามมา
เอามานี่วะ
เออ
มาพูดมา
เอาตัวนู่นมา
เก้ได้อยู่มากระทือ
ตัวนู่นเก้ไอ้
มา เก้มาเลยเก้จางมั้งว่ามา มาพูดมา นี่กระจางอยู่เมื่อน่ะ โค้งเขา
อ่ะ กระจายเปิ้นกุ้ง
เต่งหัวเต่งตายเรียบร้อย
ได้มาแล้วยังอ่ะมา
นี่เรามา
ไอ้ยันในหัว
นี่แปลว่าจากบ้านเศร้าตีนี่
ในหัวเนี่ยอ่างแหล่ดีดิเราตีเก้ดิ
หัวไหมวะ หัวแล้ว
ไหน
หันน่ะปากวงอยู่
มันเน่
หัวนั้นยาอย่างติดเต็มอยู่เลย
โอ้นี่ได้เลยว่าเพิ่งมาแต่กินยา
ไม่ใช่หัว
เลยตามมา
ดีหัว เนี่ยมันเลยหัวเร็ว
น้อยไม่รองพุทธมาพ่อเมียมาไม่มาล่ะนี่
รองเลยที่ รองมาเพลงไม่ไอ้ต้ามาโรงพลือ มาโรงฮีฮี
อ๋อ
ไม่เจ้า
ไอ้ไรรองให้ดีเลยที่
ฮีฮีฮี ถ้าแผนโรงแบะแบะ มึงลองสิ แบะไอ้นี่กูเต็มลายตัวนึงกัน
มีล่ากัน
มีลากัน
ล่าว่าปลื้อละ
แพ้แพ้
โอเป๊ะ
ในโรงมาโรงหัวโรงโรงไม่โรงกูตัวไปตายนี่ แบะแบะ ฮิฮิเอ้ยแบะ ปวดแบะมึงกันนี่
แล้วไอ้ได้รองก้อนเรามาก้อนใหญ่
มารอก่อน
เอามารอง
แบะ แบะแบะ
จะมีจะก้องกันนะ
อีแบะ
มีจะก้อง
ไอ้
ไอ้มีจะก้องกัน นี่เป็น
โอมาประดับประดา
ปราดา
ด้วยเงินงามมาร่ำดี
อารามดี
รอบตั้งใบโพมันลอยงาม
แล้วก็
มัน ปันนา
แต่ใบโพยอามนุปนาไรพอไปแต่โอยอามปนาปนาไร
และที่ลูล้วนนี่แต่ลายกันนอก
เดี๋ยวนี่แต่ลายกันนอก
กอดใจรักออกกับเพื่อความ รักกัน
ให้ดัดออก
ตรงนี้ปาดหน้าตรงนี้ปาดหลังและลอดมาตั้งปาดใจ ตั้งสองข้างว่าและใจ
ลายปืนแดง
ต้องกลางว่าตายนะลายปืนแดงตั้งต้องกลางว่าตายลายปืนแดง
แล้วที่มอกลำพองกันน้องแรงออกจากแวงบุรี โอ้นั้นเล่นลูกประตูใจ วันหลักหน้า